แฟนเพจโคราชเด้อวันนี้มาอยู่บ้านก็โคราชแล้ววันนี้ ทำข้าวผัดกุ้งมาให้แม่กินวันเกิดแม่อายุ87ปีแล้ว ละม่อมโชตินภาลัย87ปี ลูกๆหลานๆผัดกุ้งนะคะครัวคุณแม่ลักษณ์หลานชายน้องต้นเป็นผู้ถ่ายทำรีวิวให้ค่ะ วันนี้ครัวคุณแม่ลักษณ์มาฉลองวันเกิดคุณยายละม่อมนะคะอันนี้คือน้ำที่เราอบกุ้งนะคะ ใส่ข้างๆให้มีกลิ่นหอมเราปรุงรสด้วยซอสภูเขาทองซอสเห็ดหอมนะคะแล้วน้ำตาลต้องใส่ค่ะคนโคราชกินหวานค่ะ โอเคเอาแล้วก็จะเต็บเลยจะเต็บเลยนะคะ อันนี้กุ้งอบเนยเราใช้เนยเดลี่โฮมมวกเหล็กนะคะเดลี่โฮมค่ะ หอมมากอร่อยมาก แล้วก็ใส่นี่คือมันกุ้ง วันนี้กุ๊กเปานะคะเป็นช่วยคุณแม่